พี่ทามพี่ทามออกมาแล้วจริงๆด้วยอ่ะคิดถึงจังเลยอ่ะ
แล้วแม่เป็นไงบ้าง
แม่ จากเราไปตั้งแต่รู้ว่าพี่โดนตำรวจจับเข้าคุกแล้วค่ะ
ทำไมแม่ถึงตายอ่ะ
แม่รับไม่ได้ แม่ก็เลยตรอมใจตายค่ะ
คุณตำรวจคะอย่าจับลูกฉันเลยนะคะ ถ้าจะจับฉันแทนดีกว่าค่ะ
คุณแม่ครับผมเข้าใจนะครับ แต่ลูกคุณแม่มีหมายจับคดียาเสพติดผมต้องดำเนินคดีครับ
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจจับลูกแม่นะ
คุณแม่แม่พี่โทรเรียกรถโรงพยาบาลเร็ว แม่
แม่ ทำขอโทษนะ ที่ทำให้แม่ลำบากใจอะ
พี่ทาม น้องว่าเราไปกินข้าวกันเถอะ น้องไม่ได้กินฝีมือพี่มานานมากแล้วนะคะ
ได้ครับคุณหญิงแก้มไป เอาเป่า สบายดีเหรอ
ตอนมึงไม่อยู่อ่ะ กูสบายกว่าเยอะ
พี่เปา น้องเอากาแฟกับขนมมาให้ค่ะพี่อะยังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ
ไม่ พี่ไม่หิว พี่อย่าไม่มาทำตัวเหมือนไอ้เลวนั่นเด็ดขาดที่ทำให้แม่เนี่ยต้องตาย
พี่น้องว่าพี่ต้องพักผ่อนบ้างนะ
ไม่ พี่อย่าไม่ทำให้แม่ผิดหวังแต่พี่จะทำงานเก็บเงินส่งแก้มเรียนจนจบให้ได้
อืม พี่ทาม พี่อยากได้งานทำไหม เดี๋ยวน้องเนี่ยช่วยพี่หา
อย่างพี่เนี่ยจะไปทำงานที่ไหนได้ ไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับหรอก
อืม น้องว่าพี่เนี่ยทำอาหารอร่อยนะ งั้นพี่เปิดร้านอาหารไหม เดี๋ยวน้องช่วยตั้งชื่อ ชื่อว่า ว่าอะไรดีอ่ะ
ไอ้น้องคนนี้นี่
ก็ น้องคิดไม่ออกไง เอ้ย งั้นพี่เนี่ยเปิดร้านออนไลน์ขายข้าวกล่องดูไหม
แล้วพี่จะทำยังไงแก้ม มือถือพี่ก็ไม่มี แล้วอีกอย่างขายของอ่ะมันต้องใช้เงินลงทุนนะ
พี่ก็ทำเหมือนคนที่ชื่อบังฮาซันดูสิ เขาเนี่ยดังมากเลยนะพี่
เขาเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวน้องเปิดให้ดู คนนี้ เป็นไง สนใจไหมพี่
พี่ว่า พี่มีไอเดียดีๆอะ
คุณตำรวจคะ ตำรวจ ทำลูกแม่
เพราะมึงคนเดียว ทำให้แม่เนี่ย ต้องจากกูกับแก้มไป
อย่า อย่า
เพราะมึงคนเดียวทำให้แม่เนี่ยต้องจากกูกับแก้มไป
พี่ทาม พี่ทามคะ พี่ทาม
ฮะอ๋อพี่อิ่มแล้วอ่ะ
น้องยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
เอาเปล่า มานั่งกินข้าวด้วยกันดิเนี่ยพี่ทำกับข้าวเผื่อไว้ให้ด้วยอะ
กูไม่กินกับข้าวของฆาตกรที่ฆ่าแม่ตัวเองหรอก แก้ม แกเองเนี่ย ก็อย่าไปอยู่กับไอ้ขี้คุกให้มันมากเลย
เกินไปแล้วนะเว้ย
ทำไม มึงจะฆ่ากูอีกคนเหรอฮะไอ้ขี้คุก ทุย
พี่ทาม พี่อยากเป็นฆาตกรจริงๆเหรอพี่ต้องใจเย็นๆก่อนสิ
เออ สวัสดีจ้า นี่มาพบกับยายทองเนอะ วันนี้ยายทองมาขายข้าวกล่องอะ กล่อง20 บาท อะไรอะน่ะ โอ้ หนูแพทเอา20 กล่องเลยเหรอ โอ้เอาไปทำไมเยอะแยะนะลูกฮะ โอ้ เอาไปแจกพนักงานออฟฟิศ เจริญเจริญลูกเจริญเจริญ เอ้าแก้ม เตรียมข้าวกล่อง20 กล่องนะ
โหยายเหลือ20กล่องสุดท้ายพอดีเลยค่ะ
เหลือ20 กล่องสุดท้ายที่เหลืออดกินข้าวกล่องยายเลยเนี่ย เดี๋ยววันนี้ยายพ่อแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวยายจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เลิฟ เดี๋ยวยายมาเลิฟใหม่เด้อ
ไหลยายไหล
เดี๋ยววันนี้ยายไปก่อน กูดบาย โอ้
ปวดหลังจังเลยอ่ะ
โห พี่วันนี้เราขาย100กล่องหมดเกลี้ยงเลยอะ
ทำอะไรปัญญาอ่อนวะ เอาเวลาที่มึงมาทำแบบเนี้ยไปหางานทำดีกว่าไหม
วันนี้พี่ขายหมดตั้ง100 กล่องนะเว้ย
จะไปได้สักกี่น้ำเชียว เดี๋ยวก็ขายไม่ได้แล้ว
พี่เป่าแต่ว่าพี่ไทม์เนี่ยก็หาเงินเองได้นะ
แล้วแกเนี่ย ไปช่วยไอ้ขี้คุกอย่างมันทำไมฮะ
มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ
มึงคิดว่ากูเนี่ย กลัวมึงเหรอฮะ
พวกพี่อะพอสักทีเดียวพอ พวกพี่เนี่ยคิดว่าแม่เราเนี่ยอยากเห็นว่าพี่น้องทะเลาะกันแบบนี้เหรอ
คนอย่างมันเนี่ยจะไปรู้อะไร วันๆก็แต่เล่นยา ขี้คุกอย่างมัน น่าจะตายอยู่ในคุกก็ดีแล้ว มันจะไปรู้อะไรตอนที่แม่จากเราไป เราสองพี่น้องเนี่ยรู้สึกยังไง
ถ้ากูไม่รู้อ่ะ กูจะเก็บรูปแม่ไว้ทำไม
พี่เป่าพี่พูดแรงเกินไปแล้วนะ
แรงตรงไหนฮะแก้ม คนอย่างมันเนี่ยไม่มีใครยอมรับหรอก
เหรอ ตอนนี้น้องคิดว่าคนที่ห่วยเนี่ยคือพี่มากกว่า
พี่รู้นะ ว่าแก้มกับเป่าอะรู้สึกเสียใจขนาดไหน พี่แค่อยากให้สังคมให้โอกาสพี่ได้กลับตัวกลับใจ พี่รู้ว่าอดีตพี่อะ มันไม่ดีหรอก แต่ พี่ขอแค่โอกาสครั้งหนึ่งอะสักครั้งก็ยังดีแก้ม
พี่ไทม์ ไม่ว่าใครจะมองว่าพี่ชายของหนูเป็นคนไม่ดียังไงเนี่ย แต่สำหรับน้องสาวคนนี้มองว่าพี่เป็นคนดีที่สุดน้องเชื่อว่าพี่ทำได้นะ
ขอบใจมากนะ
พี่เป่าถ้าพี่มีสมองเนี่ยพี่ก็คิดเอาเองแล้วกันนะ ถ้าพี่น้องไม่รักกันเนี่ยใครมันจะมารักเรา พี่เป่าพี่ควรให้โอกาสพี่ไทม์เขาพิสูจน์ตัวเองหน่อยสิ
อ่ะ พอดีว่า ฉันซื้อมาเกินเนี่ย ฝากถือหน่อย
พี่เป่าพี่ก็ลีลาอยู่นั่นแหละที่จริงเนี่ยพี่อยากจะขอโทษพี่ทามใช่ไหมล่ะ
ขอโทษอะไร ฉันซื้อมาเกินจริง
พี่เลิกแถได้แล้วสีข้างพี่เนี่ยจะถลอกหมดแล้วนะคะ
ผมขอโทษ ที่ พูดแรงไปกับพี่อ่ะ จนทำให้พี่ ต้องมานั่งเสียใจ เอา จะเอาไม่เอา
เออขอบใจ จริงๆมันก็เป็นความผิดพี่แหละ ที่เมื่อก่อนทำตัวไม่ดี จนทำให้แม่ต้องตายอ่ะ แล้วก็ ทิ้งทุกอย่างไว้ให้แกแบกไว้คนเดียว
ที่จริงผมเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันแหละ ตั้งแต่ที่พี่เข้าคุกไปเนี่ย ผ่านมาอาทิตย์หนึ่ง แม่ก็ล้มป่วย มันเป็นเพราะผมเองแหละ ที่ทำงานหนักจนเกินไปไม่มีเวลาดูแลแม่ แล้ว จนทำให้แม่เนี่ยต้องตาย
<coughs> แค่พี่สองคนเนี่ย ดีกันแบบนี้เนี่ยแม่ที่อยู่บนฟ้าเนี่ยก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ ไหนๆเราพี่น้องเนี่ยก็ดีกันหมดแล้วงั้นพี่เป่าคะน้องมีเรื่องอยากให้พี่ช่วยอ่ะ
อะไร
ในเมื่อในไลฟ์สดเนี่ย มีพี่ทามเป็นคุณยายแล้วงั้นพี่เป่าเนี่ยก็มาเป็นคุณตาให้หน่อยนะคะ
เอาได้
เย้
เอาวิกไปใส่ไป
เอาไปเลย